และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าลูกถั่วเขียวนะ เออ วันนี้นะครับผมก็จะพาพาเพื่อนๆเนาะ จะพาเพื่อนๆแล้วมาจับไอ้อาเจนนะครับผมไอ้เจไอ้นกนกนกอีแร้งนกอินทรีหรือนกอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมันจะคือนกอีแร้งหรืออินทรี แต่หน้ามันเหมือนนกอินทรีเลยนะแต่แต่ว่ามองอีกในนึงมันเป็นสัตว์กินซากศพมันก็น่าจะเป็น อีแหละเอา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  <laughs> ฮัลโหลตอนหลังทำอะไรของมัน เออสงสัยเขาจะสนุกเขานะมีการเล่นสไลด์ดงสไลเดอร์กันด้วย เออก็ เอออันนี้ T-REX เออพี่จะหาสักเลเวลสองร้อยกว่าๆเนาะเพราะว่า เวลร้อยหนึ่งนี่มันไม่คุ้มกับการใช้ยาคูณสิบเดี๋ยวต้องหาเวลสองร้อย กำลังดีนะครับผม เอ้ามีแมวมอสอยู่ที่เขาไอ้นี่ด้วย อืม เอ๊ะที่ตรงนั้นเดี๋ยวขอส่องก่อนนะครับผมว่ามันเวลอะไร อือฮึ อืมร้อยสิบยัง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 ไม่โดนยังไม่เข้าตานะครับ ยังไม่เข้าตาตอนนี้ยังไม่เข้าตา บินหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันต้องเจอ ได้เดี๋ยวมันต้องเจออืม ไอ้เขาพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสุ่มเกิดกีก้าด้วยนะเผื่อน้องๆคนไหนไม่รู้ว่ามันอยู่เขาไหนเขานี้ก็มีนะครับผมเนี่ย เออ ส่วนใหญ่อะไรที่เป็นภูเขาเนี่ยมันชอบไปเกิดอยู่บนภูเขานะครับตัวมันเบลเลอร์เบล่าเลยโอ้อโลอโลอโลมีแสง สี่สิบเลเวลสี่สิบ ไม่สนใจครับผมตอนนี้หาเจ้าอาเจนก่อน เวลสองร้อยนี่กำลังดีเลยนะแหมกำลังกินกำลังกินเลย ไอโดนัท อ่านกอาเจนนะไม่ใช่ทุเรียน โอเคครับผมทางขวานี่มันเป็นเขากิฟฟอนนะ เออ เขากิฟฟอนนี่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาจับก็มาจับได้นะครับผมอืมกิฟฟินก็ได้ เออ แต่ผมหาอาเจนตอนนี้ผมหาอาเจนยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะจับกิฟฟอนเนาะ ไปเราไปหาอาเจนกันก่อนดีกว่า หาตัวเวลสักสองร้อยกว่าๆเฮ้ยตรงนั้นมีสองตัว อันแน่ ไหนแปดสิบ สี่สิบไม่ผ่าน ตัวนี้ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผม ไปหาใหม่ หาใหม่ อืม บิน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  แถวนี้ถ้าป่าหิมะพี่ว่ามันน่าจะมีเยอะเออนี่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 เวลอะไรนะนี่นี่นี่ ตัวนี้เวลโอ้โหไม่สูงแล้วตัวนั้นล่ะ ว้าวเขาให้สามสิบวาย โอ้ยไม่ได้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  มันไม่ได้อะมันไม่ได้ feel อ่ะ เอ๊ เดี๋ยวเราลองลองไปดูในอีกแถบหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวบินไปเรื่อยๆ พูดถึงเรื่องความสามารถของนกอาเจนนะครับนกอาเจนเนาะสามารถ คีบนะครับพวกไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กกว่ามันนะครับไปไปไปไหนมาไหนได้นะครับผมเนาะสามารถคีบงูได้เอ้ยแต่แต่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาเจนเนาะ ถ้าในออฟไลน์นะครับสามารถคีบไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อได้เกือบทุกตัวนะครับผมเนาะที่เป็นตัวเล็กกว่ามันอ่ะ ส่วนอ่า ออนไลน์นะครับสามารถคีบได้เฉพาะของตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมอนป่า มอนป่านี่จะสามารถคีบได้แค่ มอนกินพืชเท่านั้นนะครับที่มันไม่โจมตีเราที่เหลือคีบไม่ได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดในออฟไลน์ในออฟไลน์สามารถคีบหมาป่าได้แต่ในออนไลน์ไม่สามารถคีบหมาป่าได้นะครับผมเนาะ เออแล้วก็ในตัวอาเจนสามารถเป็นโต๊ะ smithy เคลื่อนที่เป็นโต๊ะ smithy บินได้นั่นเองนะครับผมเราสามารถสร้างของครับของในโต๊ะในตัวของเจ้าอาเจนได้เลยนะอืม จะว่าไปพี่ยังหาไม่เจอเลยนะไอ้พวก นกอาเจนทั้งหลายแหล่ยังหาเลเวลที่โดนๆไม่เจอเลย อืมไปไหนกันหมดนะ เอออุ้ยนี่ นี่ก็เวลน้อยน้อยจ้ะเฮ้ยในโหมด hard มันต้องเจอเวลสูงสูงดิ ทำไมเจอแบบหน่อมแนมอย่างนี้เลยเลเวลตัวนี้อะไรสี่สิบ จะบ้าตาย อืม เอ้อุ้ยอุ้ย T-Rex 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 เลเวลเท่าไหร่ นี่ถ้าเกิดสมมติว่าเจอ T-Rex เลเวลสักสองร้อยก่อนเจออาเจนี่จับ T-Rex เลยนะ อี พี เนี่ย เออ หาอาเจแล้วไม่เจอ แม่ นี่อะไรเนี่ย เวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่ โอ้ยร้อยยี่สิบเองอ่ะเอาสักสองร้อยดิ อย่างน้อยๆแบบ ร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบก็ยังดีนะ เฮ้ย หาตัวโดนๆก่อน อืม ตอนนี้พี่ยังหาตัวที่ใช่ไม่เจอเลยนะ เออ ตัวที่เวลสักร้อยยี่สิบกว่าเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปแล้วกันเนาะ ไป โอเค ก็พี่สรุปแล้วนะครับ ว่าพี่หาอาเจนเวลสูงๆไม่เจอแต่ว่าพี่มาเจอเจ้าอเล็กลูกรักของพี่แทนนะ เออ แหม นี่นี่นี่เจ้าอเล็กลูกรักของพี่ เออ มันมันแอบมันหนีมาอยู่นี่ อ้าวอ้าวอ้าวเกเรนี่แล้วอ่ะ เอา แม่ ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียว ดื้อแล้วนะเราฮะ แหมอเล็ก อืม อืม น้องน้องๆคงสงสัยนี่นะครับ ว่าทำไมพี่ พี่ถึงจำ จำได้ว่ามันคืออเล็ก อ่า เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังนะครับ อเล็กนี่จะมีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะน้องๆนะ เออ น้องๆลองสังเกตที่ขนตามันนะ ปกติขนตา T-REX ปกติจะมีสิบสี่เส้น แต่เจ้าที่อเล็กของพี่มันจะมีแค่สิบสามเส้น เออ <laughs> โคตรมั่วเลยนะไอ้โดนัท <laughs> โอเค ก็นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นแล้วเนอะพี่จะจับไอ้อเล็กนี่กลับบ้านนะครับผม อ่า ดูโหอย่างโหดเลยดูสี เขียวดำขาว แม่อย่างสวย อืม หน้าอย่างโหดนะครับผม โหโหงับใหญ่ งับใหญ่ โอ้โห งับก็งับไม่โดนด้วยนะ อืม ไม่ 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 อืม ยิงเลยครับ เลเวลสองร้อยก็พอได้อยู่ พี่เอากระสุน ไอ้นี่มาแค่ห้าสิบนัดนี่น่าจะพอปะวะ น่าจะพออยู่มั้ง หรือเปล่า ตอนนี้เหลืออยู่แค่ยี่สิบสี่นัดนะครับผม นั้นก็เราก็เล็งหัวไป เนี่ย T-REX นี่จับง่ายมากเลยนะ จับง่ายยิ่งกว่าสไปโนอีก เนี่ย ดูดิ มันงับไม่โดนแต่มันก็พยายามจะงับนะดูดิ <laughs> เออ งับไม่ถึงแต่ก็อยากจะงับเนาะ แหม เอา เอาเข้าไป เอา เอาเข้าไป งับไป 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 อืม เอามา เอา งำ เอา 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 มีอาการ มีอาการ มีอาการแล้ว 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 นั่นจะหนี จะหนี เอา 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 ไอ้อเล็กทำลายป่านี่เราอะฮะ ป่ายิ่งปลูกยากๆอยู่ เดี๋ยวนี้ ป่านี่ลดลงเยอะแล้วนะ เองยังมาทำลายอีกไอ้นี่ เออ เดี๋ยวพ่อตีเลย เออ ต้อง อ่า เพื่อนๆที่มาดูใหม่นะ คงสงสัยว่าทำไมพี่ถึงเรียก T-REX ว่าอเล็กนะครับผม ก็คือในซีซั่นหนึ่งเนาะ พี่จับ T-REX นะครับผม แต่พี่ตั้งชื่อให้ ให้มันว่าอเล็กเนาะ เออ ในนี้พี่ก็จะตั้งให้ว่าอเล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นลูกตัวเดิมของพี่ พี่คิดว่ามันน่าจะตามพี่มาตัวเนี้ย เออ ตาม ตามพี่มาจากซีซั่นหนึ่งนะครับผม เพราะพี่จำขนตาได้อย่างที่พี่บอกไป <laughs> มึงยังไม่เลิกอีกนี่อีกโดนัท โอเค แล้วตอนนี้มันก็สลบแล้วนะครับผม แล้วก็เนี่ยยัดยาคูณสิบเข้าไป อ้าว เนื้อน่องให้มัน นะ นะฮะ และเราก็ทำได้แค่รอ มานี่ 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 ถั่วเขียว มานี่ลูก อือหือ โอเค เอาแมมมอส แมมมอส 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 หวด <laughs> อุ้ย ดาบแม่งแรงว่ะ เออ นี่ดาบ quest นะเนี่ย ยังไม่ได้ไปลงหาเลยนะเนี่ย โอเคครับ ก็ อืม เอา เอาเผื่อไว้ เผื่อหิว เผื่อหิว เผื่อลูกหิว เผื่อลูกหิว อืม อยู่เฉยๆที่ลูกถั่วเขียว อ้าว ไป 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 ไปอยู่กับที่ไป เออ รออเล็กมันฟื้นก่อน อืม หนีมาเที่ยวอยู่นี่เอง มาอยู่แถวๆแม่พีม้านี่เอง แหม ดื้อนั่นเราเนี่ยฮะ ไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่อง ต้องให้พ่อมากำราบไอ้นี่
พ่อครับ ผมไม่ได้หนีเที่ยวครับ แต่ว่าผมหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ถูกครับพ่อ
มีหาทางกลับบ้านไม่ถูกด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ จะโดนไม่ใช่น้อยนะเราอ่ะ โอเค จังหวะนี้เดี๋ยวเราก็รอลูกฟื้นเนาะ อืม เอ๊ะ มันจะขึ้นเท่าไหร่นะ ผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้มันเวลสองร้อยด้วย นี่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 เจอแมมมอส แมมมอส แมมมอส ยิงก่อน ยิงก่อน เดี๋ยวหาเนื้อมาเพิ่มให้ไอ้เจ้านี่ก่อน หาเนื้อมาเพิ่มให้เจ้าอเล็กก่อนนะครับผม มันจะมาไหมเนี่ย เห็นเดินตั้งเดินเดินโห ยี่สิบเอง ยี่สิบก็อีกสี่น่อง ใช่ไหม อีกสามน่อง เออ อีกสี่น่องดิ นี่ แล้วตอนนี้นะ พี่ได้คิดค้นท่าไม้ตายใหม่แล้วนะ ดูดู jump attack อือโอ้โห jump attack นะครับผม แหม damage ไม่รุนแรงนะ skill นี้ น้องๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมบ้านะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็บ้าจริงๆนั่นแหละ โอเค พี่ขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม โอเค แล้วตอนนี้นะครับ ไอ้เจ้าอเล็กของพี่ก็ใกล้จะฟื้นแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนางฟื้นเสร็จ เดี๋ยวพี่จะเรียกกลับบ้านนะครับ แล้วไปทำอ่าน พี่ไม่ได้ทำอ่านมาเนาะ เพราะตอนแรกไม่ได้คิดจะจับนะครับผมเจ้าอเล็กนะ ตอนแรกจะจับอาเจน ได้มาเจออเล็กก่อนเนาะ โอเค รอมันฟื้นนะ อืม โอ้ เรียบร้อยครับผม ว้าว โอ้โห มาถึงก็ดุดันเลยทีเดียว โอ้ ไหนมานี่ดิลูก อเล็กมานี่ลูก เออ อเล็กแล้วเลนี่อ่ะ เลนี่ไม่ตามมาด้วยเหรอลูก
อ่ากำลังตามมาครับพ่อ อันนี้ผมหนีมาก่อน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเลนี่มันมาเดี๋ยวก็โดนจนได้นะเราอ่ะ โดนเลนี่มันไล่ออกไปนอนนอกบ้านอีก พ่อไม่รู้ด้วยนะ พ่อไม่ช่วยด้วยรอบเนี้ย <laughs> โอเคครับผม อ่า สนทนากับลูกแค่นี้พอนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะกลับไปบ้านก่อนเนาะ แล้วก็ไปทำอานให้เจ้าอเล็กลูกชายของพี่ก่อนเนาะ โอเค ไป โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับ พี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ทำอานใส่ให้เจ้าอเล็กไปที่เรียบร้อยแล้วนะโหดูดิ โหลายสวยนะ ข้างหน้าเป็นสีเขียว ถึงจะข้างหน้าจะเป็นสีเขียว แต่พี่ก็ว่าเท่นะแบบเนี้ย โอ้สุดยอด แลดุดันนะครับผม อเล็กวันนี้ ไป โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่ทดสอบ damage กันเลยดีกว่าป่ะ มาแล้วตอนนี้นะครับ พี่ก็มาอยู่ใน ป่า redwood เนาะตรงนี้เขามีอะไรกัน มีอะไรกัน โอ้บวกดิบวก บวก บวกไป บวกไปดิ บวกไปดิ บวกอย่างเดียวไม่สนแล้วบวกก่อน บวกก่อน ไม่รู้อะไร บวกก่อน บวกก่อน เออ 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 นี่งาเป็นงาเป็นงา โอเค นั่นนั่นนั่นลูกเห็นไหมนู่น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 สไปโนซอรัส เอ้เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะจับบ้างนะครับผมสไปโนเนี่ยเนาะ อืม เดี๋ยวเขาใส่กระสุนมีลูกเดียว เอออันนี้ลูกตามมันลูก เอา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 มีเต่าอ้าวมีเต่าจะมางับ เต่ามางับว่าลูกจัดการอืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห งับ งับคอหลุดแน่งวดนี้มีคอหลุด คอ คอหลุดแน่แน่ โอ้โห เรียบร้อยครับผม แหมลูกเรา สุดยอด อเล็กเราสุดยอดยังคงความโหดเหมือนเดิมนะ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูในซีซั่นหนึ่งนะครับ จะรู้จักเจ้าอเล็กกันดีนะครับผม คู่พิชิตกีก้าเลยนะ อเล็กลูกชายของผมเนี่ย เออ แต่ตอนนี้ก็ต้องมา ฟูมฟักกันใหม่นะครับผม <laughs> เออ ไปโอ้ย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  ไปไปลูกเอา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 แมลงแมลงแมลงอะไรแมลงอะไรเต็มไปหมด เออ นี่ อ้าว <laughs> นู่นไปลุยมันนู่นลูกไปลุยนู่นสไปโนนู่นลูกไปจัดการโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ ตีวงไปแล้วครับผมวิ่งไปแล้วครับเดี๋ยววิ่งไปแล้วโอ้โหโดนโอ้โหวิ่งเข้าไปงับโอ้โหราชาสองตัวกำลังเผชิญหน้ากันแล้วนะครับผมโอ้ ราชาแห่งหนองน้ำกับราชาแห่งพื้นดินนะครับผมตอนนี้วิ่งเข้าใส่กันแล้วครับผมเอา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 มาตรงนี้มาทำไมมามาทำอะไรมาทำอะไรเอาวิ่งหนีไปแล้วครับผมตอนนี้อเล็กลูกวิ่งตามวิ่งตามลูกวิ่งตามโอ้ยอะไรเอาเอา raptor อะไรจ้องหน้าจ้องหน้า แรปอ้าว raptor เอ็กบังอาจนี่ไง นี่ไงดิวโลดิวโลมามาดิมาดินู่นนะครับตอนนี้ T-REX กับสไปโนมันวิ่งไล่กันอยู่นะตอนนี้วิ่งไล่จับกันเป็นหนังอินเดียแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้นั่นก็วิ่งวนไอ้นี่วิ่งไล่นะผมนี่ไง วิ่งกันอยู่ได้นะครับผมสุดท้าย เจอ ลูกซองนะครับผม <laughs> อ้าวอ้าว <laughs> มันดันไปโดนไอ้นี่ด้วยเว้ยมันดันไปโดนไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวอะไรพาราเซอร์ด้วยนะเอาเอาลงมาแล้วครับโอ้โห เอาเอาเอาโอ้โหโดนลุมนะครับผมตอนนี้ T-REX ไอ้ T-REX เด็อเล็กโดนลุมเอาคาโน่เข้ามาอีกโอ้โหมันมาจากไหนกันเยอะแยะลูก เออเออโอเคตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมไอ้พาราเซอร์ตายเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไป ต่อไปไอ้เจ้าตัวตัวอะไรนะ <laughs> ตัว <laughs> เจ้าตัวบีเวอร์นะครับผมเอาโดนโดนเอาอเล็กงับไปทีนึงเออวิ่งหนีวิ่งหนีไปแล้วครับตัวหนึ่งอ่าตัวนี้โดนงับต่อเนื่องโดนงับต่อเนื่องโดนงับต่อเนื่องจะรอดไหมจะรอดไหมเรียบร้อยโดนคำรามไปหนึ่งทีนะครับผมตอนนี้โอเคโดนงับไปอีกทีหนึ่งโดนงับไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมเป็นเอาเราไปไหนเราอ๋อโหแขนฝังหุ่นนะครับตอนนี้อเล็กแขนฝังหุ่นแล้ว วิ่งไปแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทำอะไรครับผม โอ้โหวิ่งไปกับ <laughs> วิ่งไปจากการเจ้า เจ้าบีเวอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมโอ้โหสุดยอดมีอึใส่ด้วยโอ้โหค่อนข้างจะหยามเลยนะทีเนี้ย เอาเอาคาโน่มาคาโน่มาโอ้ยคาโน่มาอ้าวคาโน่มาโดนอเล็กงับอเล็กงับอเล็กงับไปแล้วทีนึงคาโน่คาโน่งงยังงงอยู่ยังงงอยู่เอ๊ะตัวอะไรกัดตูดเอ้ย <laughs> เออยังงงอย่าเพิ่งงงครับเรียบร้อยครับผมอเล็กเราจัดการเรียบร้อย โอ้โหราชาแห่งอาร์คนี่ไม่ใช่ใครนะครับผมอเล็กของผมนั่นเอง <laughs> เอาถ้วยไปเลยทีนี้ โอ้โหดู แปรงฟันมั่งนะลูกนะกลิ่นปากเราไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะช่วงเนี้ย <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นต่อนะครับผม เออ ก็เป็นวิธีดีที่ดีเลยนะครับผมเก็บเวลให้เจ้าอเล็กมันนะเออ ไปครับหาต่อหาเหยื่อรายต่อไปนะครับผม ก็ T-REX นะครับเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่ damage แรงต่อวิ่งช้าก็เถอะแต่ damage แรงมากๆนะครับผม แรงกว่าสไปโนซอรัสนะครับสไปโนจะทำการโจมตีค่อนข้างถี่กว่า ตีถี่กว่า T-REX นะครับแต่ T-REX เราจะ damage แรงกว่า เนาะ มันก็ลองดูครับแต่ก็ได้ทั้งคู่นะครับโหดทั้งคู่เดี๋ยวผมจะจับด้วยครับผมสไปโน เนาะเออ แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็ โอ้โหมันหลุดเอ้า <laughs> เอ้าแล้วหนูไปกัดมันทำไมอ่ะลูก
เขาว่าผมว่าผมตัวดำครับพ่อ
เก่งตัวดำจริงๆนี่ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวพาลูกไปต่อนะครับผม ไปไปโอ้โหวิ่งทีพื้นสะเทือนเลยนะเล็กเรา นะฮะ ไม่มีตัวอะไรให้บวกเลยเว้ยเฮ้ย เอออยู่ไหนวะออกมาสิ อยู่ไหนอ่ะ เอาสักตัวนะเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้ยังไงเอาลูกจัดการ จัดการเลยเอา <laughs> ทีระเบิดกระจาย เอา เอ๊ะ อ้าว อ้าวอเล็กหาย โอ้โหอยู่โอ้โหยืนทำอะไรอยู่ลูก
พ่อครับเล็บผมติดหินครับ
เล็บติดหิน โอ้โห ตัวเบลเลอร์เบลล่ามันเล็บติดหินมานี่ดิ โอ้โห ไหน วิ่งตามมาเลย ให้ว่องเดี๋ยวมันเล็บติดหงติดหิน ไอ้นี่นี่ วิ่งตามมายังเนี่ย เออ มาละ โอเค ตอนนี้หิวน้ำอีกแล้ว คือเราใส่เกราะฟ้านะครับ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคืออากาศ มันจะถ้าเกิดสมมติแถวนี้มันร้อนใช่ไหม มันจะร้อนมากๆเลยนะ เออ จะขาดน้ำเอาได้นะครับผม โอเค เรากินน้ำเสร็จแล้ว ไปลุยต่อครับผม พาลูกไปลุยต่อเลยนะ เออ สไปโนลูกสไปโนเห็นไหมเนี่ย คู่ปรับ คู่ปรับ คู่ปรับของหนูเลย ไปลุย อืม ไม่เห็น ไม่มองไม่เห็น เวลเท่าไหร่ เวลร้อยเลยนะ โอ้โห สไปโนเวลร้อย ค่อนข้างโหดนะครับผม อืม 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 เวลร้อยหรือ สไปโนเวลร้อยก็ต้องเจอแล้วล่ะ ยืน ยืนงง ยืนงงลุย ไปเลยลูก โอ้โห วิ่งไปแล้วครับผม วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โอ้ย ตัวนั้น ร้อยห้าสิบ โอเค อาจจะมีจับบ้างนะครับผม อืม เดี๋ยวนะ ใส่ลูกดอกยาสลบเผื่อนี้ได้จับ อ้าว ซัดกันแล้วครับผมตอนนี้ โอ้โห ตอน เอ้า สไปโนวิ่งหนีแล้วนะ สไปโนเวลร้อยวิ่งหนีแล้วนะครับผม โอ้โห วิ่ง อเล็กเราวิ่งตามแล้วทีนี้ โอ้โห แล้วเราจะไปทันไหม โอ้ย ไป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  คือลุยมันลูก ลุยมันลูก ลุยมันลูก บวกกันอยู่นะ โอ้โอ้ไอปิรันย่า เอ้ย นี่ไง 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 ปิรันย่า เอา เอาแล้วหนูกลับมาไหมอะลูก เอา อะไรนี่ เอ้ย ไอ้นี่มันร้อยห้าสิบ เอ้ย มันคนละตัวกันนี่ เอามา มา โอ้ย มาไง มาไง มาทำลูกฉันทำไม นี่ นี่ นี่ลุมหมอ ลุม ลุมหมอ ลุมหมอ นี่ไงฟันหางเลย นี่เรียบร้อย โอ้โห ดูอเล็กเราเลือดหายไปสามพันเลยนะครับผม นี่ตัวนู้น ตัวนู้นไงที่มันวิ่งหนีไปตั้งแต่แต่แรก ตัวนู้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อืม วิ่งหนีไปไหนมานี่ เคลียร์เอาไว้นะครับ ก็ดีนะครับผม เวลามันเวลน้อยๆนะมันเวลามันรีจะได้เวลสูงกว่านี้หน่อย มาดิ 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 ก็มาดิ เอาวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ อ่า จนมุมละสิ จนมุมละสิ มองหน้า มองหน้า อืม อ้าว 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 นี่ไง นี่
I believe I can fly.
โอ้โห กระเด็นไปนุกเลยดูดิ โอ้ โอเค เดี๋ยวขึ้นได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย เออ อืม ขึ้นไม่ได้ด้วยเอาหัวจิ้มดินอีกอือ โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมพาเจ้าอเล็กนะครับไปหาที่ที่มัน มันมันกว่านี้ดีกว่าโอเคไป อ่าฮะ ตอนนี้ก็ อยู่แถวๆไอ้เขาไอ้นี่แล้วนะเขาอะไรนะเขาอาเจนนะครับผมที่มาก่อนหน้านี้เนาะ โอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะตรงนั้นอะไรไปดูยืนยืนมองก่อนเขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกัน ฮัลโหลสวัสดีเอาอ้าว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 เขามาลุมกันอ้าว บวกสิบวกสิรออะไรละเอาก็มาดิก็มาดิเก้าสิบกับร้อยเหรอเก้าสิบกับร้อยเหรอก็มาสิครับมาดิครับมา เอองับไปงับไปงับไปนี่ นี่หมดยัง อืม เออแล้วผมก็ทำไปรับไอ้ quest ไอ้นี่มาด้วยนะครับ quest อาเจน เนาะ quest อาเจนมาผมก็ไม่แน่ใจนะว่า quest quest กำจัดอาเจนเนี่ย กำจัดแปดตัวเนี่ยมัน มันจะได้อะไรนะครับผมอ๋ออ๋ออ๋อวาดีนี่ นี่ ส่วนใน mobile นะครับเวลา T-REX จะคำรามเนาะให้เราเลื่อนขึ้นพอเลื่อนขึ้นเนี่ยมันจะคำราม เนาะแล้วมันจะทำให้พวก ไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กกว่าเราเนี่ยมันติดสถานะมึนงงนะครับผมหรือไม่ก็กลัวนั่นเองช็อกช็อกประมาณว่าช็อก โอเคมีไหมเอาเอาแมงป่องแมงป่องแมงป่องนึกว่าจะเอา เหยียบไปเลยเมื่อกี้ ไหนมีอีกไหม โอ้โหทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวอโลมาอยู่ตัวเดียวอุ้ยอโลเวลสองร้อยสี่สิบ โอ้โหเวลอย่างเยอะ มาดิมาดิหืมหืมมาดิเอามาสิมาดิอยากจับเหมือนกันนะครับผมแต่กระสุนมาไม่พอ มาไม่พอมาไม่พอมาไม่พอนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมอัพเลือดให้ลูกก่อนนะฮะ มีอีกไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ หายไปไหนหมดวะ นี่ถ้าบอกบอกเลยเจอกีก้านี่วิ่งนะครับผม วิ่งนะเออไม่อยู่ให้กัดนะครับผม อือฮึ อ๋อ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 บิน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 เกือบเกือบเกือบ เลือดอเล็กเกือบลดนะครับผม อ่าอยู่ไหนกันหมดจ๊ะ เนี่ยเอ้าหุยอะไรเนี่ยมันมหกรรมอะไรกันเนี่ยโอ้โหบวกแล้วบวกแล้วบวกงอมาดิหมาหมาหมาบวกบวกสิ บวกสิอลงอโลมาโอ้โหอโลทั้งอโลทั้ง T-REX โอ้โหทั้งโอ้โห ทั้งแรปตงแรปเตอร์มาหมดเลยแล้วผมมาเจนก็มาเอ้าเอ้าเอ้ามันมหกรรมการบวก <laughs> มหกรรมการบวกนะผมเรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่ง T-REX ตายไปแล้วหนึ่งครับผมโอเคมานี่เหลืออาเจนนะผมอาเจนกับอโลเอาอโลเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน alpha raptor นี่อ้าวอ้าวมีมันแล้วทีนี้ครับผมมีมัน มีมันแล้วมีมันแล้วนี่หัว alpha raptor ด้วยนี่ไงเอามาดิทั้งอาเจนทั้ง alpha raptor เข้ามาให้หมดเออ เออเอามาเอาเข้ามาอืมมาอืมอืมนี่ไง นี่ไงกัดไปกัดไปกัดไปกัดอีก กัด งัด กัด กัดกัดรู้สึกเหมือนเมื่อกี้จะหลุดงัดออกมาด้วยอะไรคืองัด <laughs> กัดดิกัดเอามาดิเข้ามาดิครับมาดิครับอืมอืมอืมเอาเอาเอา เมื่อกี้สังหารอาเจนครบแล้วนะครับผมเหมือนจะได้ ไอ้นี่คอเซลมาเอาเอาเอามาดิมาดิ ได้อานขี่คอเซลมานะครับผมไอ้นกยักษ์เนาะ เออ เออเออมันชื่ออะไรเควสซอลเออมันชื่อเควสซอลนี่หว่า <laughs> โอเคมาดิเอามาดิ อืม อืม อืมมา มามามานี่งับไปโอ้โหว่าอะไรมันจะตายเนี่ย ถึกน่าดูเลยนะครับผมอัลฟาไว้เท่าไหร่วะเนี่ย อือหือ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 อืม อืมอืมเวลร้อยนะครับผมเอาอัลฟาเวลร้อยนะ นี่ไงไอ้ไงไอ้ไงนี่ไงไอ้ไง มาสิมาสิมาสิ มาเรียบร้อยครับผมโอ้โห สังหารอาฟาที่เรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้โห โอเคครับผมวันนี้ปิดคลิปได้อย่างสบายใจแล้วครับผมโอ้โหดูอาฟา โอ้โหตัวมันแดงจังเนาะ อยากจับเอาไปเลี้ยงบ้างจังนะครับผม แหม อย่างสวย โอเคครับผมก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยนะครับผ่านทางแฟนเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆเนาะวันนี้ก็ต้องกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเจอกัน อี พี หน้าเนาะอย่าลืมมารับชมรับฟังกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนบ๊ายบาย